เดี๋ยวจะฟ้องเอาตังกลับมาให้หมดเลยนะครับโอ้โหล่าสุดแบงชแมงเมนดี้แฉว่าแมนซิตี้ไม่จ่ายค่าเหนื่อยให้หลายล้านเลยครับตอนมีคดีความอยู่นะครับโอ้โหเอาเลยสิครับแบบนี้แมนซิตี้จะว่ายังไง ล่าสุดครับแบงชแมงเมนดี้ออกมาบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยไม่จ่ายค่าแรงตัวเองเลยเป็นเงินหลายล้านปอนด์นะครับระหว่างที่อยู่ในช่วงคดีความก่อนหน้านี้และตอนนี้กำลังหาทางฟ้องร้องอยู่เมนดี้เนี่ยต้องถูกคุมขังระหว่างพิจารณาข้อกล่าวหาข่มขืนและคุกคามทางเพศนะครับซึ่งหลังจากนั้นคดีความถูกปัดตกและมีการตัดสินว่าแบงชาแมงเมนดี้ไม่มีความผิด สุดท้ายกลายเป็นว่าเมนดี้แยกทางกับแมนซิตี้เลยครับก่อนจะย้ายไปเล่นกับลอริยองในเวทีลีกเอิงเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและรายงานล่าสุดจาก Sky Sports บอกว่าเมนดี้ได้แจ้งไปยังตัวแทนและทนายความถึงการเตรียมยื่นฟ้องร้องแมนซิตี้นะครับเพราะทางแมนซิตี้ไม่ได้จ่ายค่าแรงของตัวเองเป็นจำนวนเงินหลายล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้แมนซิตี้หยุดจ่ายค่าแรงให้เมนดี้เนี่ยตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งนักเตะรับอยู่ประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์รายงานยังบอกต่อไปว่าการหยุดจ่ายค่าแรงของแมนซิตี้เนี่ยไม่ได้มาจากการทำข้อตกลงหรือเห็นชอบจากทางเมนดี้แต่อย่างใดทำให้ตอนนี้เมนดี้พร้อมใช้ช่องว่างทางกฎหมายครับเพื่อเรียกร้องเงินที่ตัวเองเนี่ยสมควรจะได้รับกลับคืนมาให้ได้ โดยจะบอกว่าทางเมนดี้จ้างทนายดังอย่างนิกเดมาโกครับให้ทำหน้าที่ดำเนินการฟ้องร้องแมนซิตี้ซึ่งตัวแทนนักเตะยืนยันว่าแมนซิตี้ไม่ได้จ่ายค่าแรงให้กับเมนดี้ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม นี้ นอกจากนั้นนักบัญชีของเมนดี้บอกว่าเงินจำนวนที่เมนดี้สมควรจะได้รับกลับคืนมาอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับโอ้โห นั่นเลยครับเตรียมฟ้องร้องแมนเชสเตอร์ซิตี้ซะแล้วสำหรับแบงชาแมงเมนดี้ครับหลังจากเสียหายไปหลายล้านเหมือนกันที่ไปติดคดีความแบบนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นบอลเลยครับอนาคตเปลี่ยนไปเลยนะครับตอนนี้ก็เล่นอยู่ที่ฝรั่งเศสสำหรับ แบงชาแมงเมนดี้ครับต้องมาดูว่าข่าวคราวนี้มันจะคืบหน้าไปไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับ โอ้ต้องมาตามครับว่าจะฟ้องแมนซิตี้ได้สมใจหรือเปล่าจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม